สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะคะ และวันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารที่ชื่อโด่งดังที่สุดนะคะ ในประเทศไทย เขาบอกว่าร้านร้านนี้เป็นร้านที่ทุกคนควรต้องมาลองสักครั้งในชีวิตนะคะ นั่นก็คือร้าน Wisdom นั่นเอง และในวันนี้นะคะ เราอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษก็คืออาจารย์เพ็ญศรีวิลาวัลย์นั่นเองค่ะ
ใครครับ
เป็นคุณแม่ของตากล้องนะคะ
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าสำหรับวิธีการสั่งอาหารของเรานะคะ มันจะมีแท็บเล็ตอยู่เนาะเราก็เข้าไปเลือกได้เลยว่าเราจะสั่งอาหารจีน อาหารไทย อาหาร Japanese หรือว่า Western แล้วก็ของหวานนะคะอันนี้ก็สามารถเลือกเลย เราเราก็จิ้มอันนี้ตัวอย่างนะ เล่นๆนะ แกล้งๆอ่าเช่นเราจะสั่งแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ เราเราก็กดบวกเลย เนี่ยเห็นไหมมาละ
เมื่อน้องนุ่นสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซูชิวากิวก็มาเสิร์ฟทันทีครับทุกคน เดี๋ยวให้น้องนุ่นชิมคำแรกกันก่อนเลยนะครับผม ว้าว คำใหญ่ๆ น้องนุ่นจะทานหมดไหมคำเดียว เอาแล้วครับผม เข้าไปแล้วไม่หมดครับ <laughs> พี่จิ๊บเอาบ้างหนึ่งคำครับผม ก็หนึ่งคำจะหมดไหมเอาหล่นด้วย อ่ะมาชิมมา มา มา มาดูกัน อึ๊บ อืม หมดเป็นที่เรียบร้อย เนื้อจะเหนียวๆนะครับ นุ่มๆเหนียวๆนะฮะ เคี้ยวเพลินๆกันเลยทีเดียวอันนี้เป็นเป็ดปักกิ่งนะครับ เขาจะมีแป้ง มีเป็ด แล้วก็มีผักมาให้เรียบร้อย แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปก่อนจะห่อ บอกเลยคำนี้พี่จิ๊บทานเยอะมาก สั่งมาเป็นสิบ เพราะว่าชอบเป็ดปักกิ่งนะครับ นี่เข้าไปแล้วเรียบร้อยคำที่หนึ่ง อันนี้ฟิน อันนี้ชอบ ชอบมาก ไอ้เป็ดปักกิ่งนะฮะเนี่ย ฟินสั่ง สั่งเยอะ เพราะว่าชอบ ชอบเป็ดปักกิ่ง อ่า แล้วก็มาดูเมนูต่อไปกันครับ เป็นหอยนางรมนะครับ อันนี้ก็เป็นหอยสดๆแบบนี้เลยทานกันแล้วนะครับผม นี่ตัวใหญ่ๆเบ้งๆเลย คำนี้พี่จิ๊บทานไปสองคำนะครับ อืม คำแรกเนี่ยเขามาสดๆใช่ไหม คำที่สองน้ำแข็งละลายมาแล้วก็เลยไม่ได้สั่งเพิ่มนะฮะ แล้วก็คำต่อมาซูชิวาอะไรนะ ซูชิฟัวกรา ฟัวกรา นี่ฟัวกรา งับเข้าไป อืม รสชาติก็จะแบบเย็นๆนะครับ แล้วก็มีความเป็นเจลลี่เล็กๆ แล้วก็รสชาติเหมือนตับไก่ อ่า ถ้าเกิดใครเคยกินตับไก่เนี่ยจะคล้ายๆกันแล้วข้างในมันจะหนืดๆหนืดๆเป็นเหมือนเจลลี่อะฮะ ไม่รู้มันสุกหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เจลลี่เล็กๆอ่ะ เออ ลองชิมดูนะครับ เดี๋ยวเราให้อาจารย์เพ็ญศรีทานบ้างนะครับ คุณแม่นะครับ ซูชิฟัวกรานะครับ คุณแม่จะว่ายังไง งับเข้าไปแล้วครับผม และคุณแม่ก็ <laughs> แม่ แม่ทำหน้าตกใจ โอเค ต่อมาครับผมเป็นซุปมันปูนะครับ คานิมิโซะซุปนะแบบนี้เลย มีเตามาย่างน้องนุ่นชิมก่อนร้อนๆเลยครับ เมนูนี้น้องนุ่นก็ชอบนะครับ มันจะหอมๆมันๆนะ เราว่าเราชอบนะ เออ เมนูนี้ทานประมาณสักหลายคำอยู่ แล้วก็มีกุ้งดองนะครับ กุ้งดองสามตัว แล้วก็ซาซิมิแซลมอน อ่า ลายสวยๆเลย ชิมแซลมอนกัน ไม่ได้สั่งเพิ่มนะอันนี้ คือจริงๆสั่งเพิ่มไปแล้ว แต่ว่ามันไม่มาเสิร์ฟนะครับ ก็ได้หนึ่งเซตนะ แล้วก็มีซุป อ่า ทัฟเฟิล อันนี้ของโปรดน้องนุ่น ชามแรกมันจะเย็นๆนิดนึงนะครับ เราก็เลยสั่งใหม่นะครับ เขาก็จะไปอุ่นมาให้ ใส่ไมโครเวฟมาให้ร้อนๆนะ เออ ก็บอกเขาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ อาจารย์เพ็ญศรีของเราก็นี่จิ้มขนมปังทานอร่อยเลยครับ หลอกหก หลอกหลอกแม่ว่าหก จริงไม่หกนะครับ ยังกินได้อยู่ปกติ มาเมนูต่อไปครับผม นี่พี่จิ๊บทานบ้าง ซุปทรัฟเฟิล อืม จริงๆต้องบอกว่าซุปทรัฟเฟิลเนี่ย ถ้าเกิดเขามาร้อนๆนะ มันจะอร่อยมากเลย หรือมาอุ่นๆก็ได้นะ อันนี้มันค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ มันก็เลยแบบว่า เออ ยังไปไม่ถึงนะ แต่ว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นซุปทรัฟเฟิลที่ดีพอสมควร แล้วก็ตามด้วยซูชิไข่แซลมอน นี่ แบบนี้เลยครับ จิ้มจิ้มแล้วก็งับ อืม อร่อยนะ คำนี้ก็ใช้ได้นะครับผม นะ ต้องบอกว่าเมนูที่นี่ค่อนข้างที่จะรอบแรกสั่งได้เร็วนะ แล้วก็ถ้าสั่งรอบต่อไปเนี่ยเราก็ตามพนักงานนะครับ เพราะว่าไม่มาเสิร์ฟ อ่ะ ก็จะบอกพนักงานว่าพี่ครับอันนี้ยังไม่ได้นะครับ อ่า คุณแม่ก็จะทานซูชิวากิว แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ บอกว่าขอแบบสุก คุณแม่ไม่ทานดิบนะครับ คุณแม่ตักเนื้อทานแล้วก็เอาข้าวให้คุณลูกทาน <laughs> สเต็กเนื้อวากิว นี่ อันนี้เป็นสเต็กเนื้อวากิว อันนี้ค่อนข้างที่จะแบบใช้เวลานานพอสมควรนะ แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ เหนียวแบบเหนียวเลยล่ะ เห็นไหม หั่น หั่นก็จะแบบเอาออกลำบาก ก็ลองดูนะครับ เป็นวากิวแบบ แบบแปลกๆนี่นะ มันจะเหนียวเหนียวอ่ะ ปกติเจอวากิวแบบนุ่มๆนะครับ อ่า คุณแม่บอก อืม จานเนี้ยร้อนเลย ร้อนตั้งแต่ทานมาเลยนะครับ ก็ไปชิมมาได้ นี่กระเพาะปลา ต้องบอกเลยว่าเมนูกระเพาะปลาเนี่ย พี่จิ๊บโปรดปลามาแต่เด็กแล้วนะครับ ชอบมากกระเพาะปลา แต่หากินอร่อยยากนะ แต่ก่อนมันจะมีร้านอยู่แถวโรงเรียนนะครับ ซึ่งอร่อยมาก แต่เดี๋ยวนี้หายไปแล้ว อ่า ก็กระเพาะปลานะครับ หมูกรอบ นี่ หมูกรอบนะครับ ก็จะเป็นจากครัวจีน ให้น้องนุ่นชิมหมูกรอบกันนะครับ งับ อืม น้องนุ่นชอบครับ เพราะว่าหมูกรอบนี่กรอบจริงนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวพี่ทานบ้าง หมูกรอบนี่ครับ คือไอ้ตรงหนังเขาเนี่ยกรอบแบบกรอบจริงจังเลยนะ เออ แต่ว่ามันมาค่อนข้างเย็นอีกแล้วล่ะ ก็เลยแบบว่านะครับ อันนี้เป็นเมนูเนื้อย่างใบไม้นะครับ อ่า วากิวย่างใบไม้ แล้วก็มีไข่แซลมอนโรยมาด้านบน ให้น้องนุ่นชิมก่อนเลยครับ นี่ม้วนๆ ม้วนๆแบบนี้เลย โอ้ย ทุกคนเนี่ยร้อนๆ มันต้องอย่างงี้ มันต้องอย่างงี้ เดี๋ยวมาดูว่าน้องนุ่นจะทานหมดในคำเดียวหรือไม่นะครับ ควันขโมงแบบนี้แหละครับ ร้อนๆ ค่อนข้างหอมนะ แล้วเนื้อค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ เนื้อตัวเอามาทำใบไม้ย่างเนี่ยนะฮะ น้องนุ่นก็ชิมเข้าแล้วครับ งับ อื้อหื ม ร้อน <laughs> ร้อนครับผม ต่อมาเป็นสเต็กแซลมอนนะครับ สเต็กแซลมอน นี่ครับ ก็มีราดซอส มีอะไรมาเรียบร้อยเราชิมกันนะครับ เห็นไหมมันจะไม่มีควันเลยนะ ก็เขาจะเสิร์ฟแบบเย็นๆนะครับ ก็ใช้ได้แหละนะครับ แล้วมีส้มตำนะครับ อันนี้สั่งตั้งแต่รอบแรกเลยนะส้มตำเนี่ย แล้วก็ใช้เวลาตามสองครั้งก็จะได้ส้มตำมา ก็ต้องตามกันนิดนึงนะครับ คนเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ พี่จิ๊บทานคานิมิโซะมันปูบ้างนะครับ อันนี้ร้อนๆเพราะว่าย่างย่างบนโต๊ะเอาเลยนะครับ เขามีเตาย่างมาให้ ชอบแบบนี้แหละ อะไรที่อยากกินร้อนๆก็ย่างหรือว่าไปเวฟได้นะครับ ก็สั่งพนักงานให้อุ่นให้หน่อยนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับฮะเก๋าตัวใหญ่ๆเลยทุกคน อันนี้ฮะเก๋าดีมาก เนี่ยโหยตัวใหญ่มากนะครับ แป้งข้าวเจ้านะ ร้อนๆเลยครับ เนี่ยต้องร้อนๆงี้ถึงจะอร่อยนะทุกคน น้องนุ่นก็ทานซูชิต่อนะครับ นี่เนื้อย่างของน้องนุ่น น้องนุ่นชอบอะไรร้อนๆนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยววากิวนะครับ นี่มาแบบนี้เลยเห็นไหม ก็ดูจะอืดๆเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่ยกให้ดูครับ นี่เส้นเยอะมากครับ เขาจะให้เส้นแบบเต็มๆนะ บอกเลยว่าถ้วยเดียวเนี่ยโหอิ่มเลยนะครับ เห็นไหมเส้นแบบอย่างเยอะนะครับ บางร้านเนี่ยถ้าไปนะเขาให้เส้นน้อยนะครับ แล้วก็ให้วากิวนะ อันนี้เขาจะให้เส้นเยอะๆ แล้วก็มีวากิวเข้ามาด้วยหนึ่งชิ้น ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ มาอุ่นๆแหละ ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ แล้วก็มีในส่วนของปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ อันนี้สั่งเป็นชิ้นๆมานะครับ นี่เห็นไหม ปลากระพงเขาจะแข็งๆนะครับ รสชาติก็จะแบบ เออ ใช้เวลาเคี้ยวนิดนึงอ่ะ มันจะแบบ บางทีต้องบอกก่อนนะพี่จิ๊บฟันไม่ค่อยดีข้างหนึ่งนะครับ ก็เลยเคี้ยวลำบากนิดนึง อ่า ก็โอเคแล้วครับ ก็เป็นปลากระพงที่ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะครับ ก็ใครที่ฟันไม่ค่อยดีก็ระวังนิดนึงนะทุกคน อ่า แล้วก็น้องนุ่นก็สั่งซุปเห็ดทัฟเฟิลนะครับ เป็นอาหารที่โปรดปรานมากที่สุดเลยของน้องนุ่น นี่ กินไม่ยั้งครับ สั่งมาประมาณ สามสี่ ถ้วยครับ ตอนหลังก็บอกให้เขาเวฟให้ได้นะครับ และพี่จิ๊บก็จะทานเนื้อย่างใบไม้บ้างครับ แต่ว่าเป็นสูตรพิเศษนะครับ ที่พี่จิ๊บคิดค้นขึ้นมาณเวลานั้นเลยทุกคน เราจะเอาเนื้อนะครับ พันพันพันให้เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็ดูนะ เอาไปทำอะไรต่อนะครับ เรายังไม่ทานนะ ดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูดูวิธีการนะครับ เราจะเอาไปจุ่มครับ กับเห็ดทัฟเฟิล นี่แบบนี้เลยทุกคน เห็นไหมโอ้ยควันขโมงโฉงเฉง อืม ฟินอยากกินอีกแล้ว เดี๋ยวต้องหาเวลาไปคอปเปอร์นะครับ อยากทานแบบนี้อีกแล้ว เอาเนื้อมาจุ่มกับเห็ดทัฟเฟิลนะ อ่า แล้วก็คุณแม่ก็ทานของหวานเป็นที่เรียบร้อย ไอศครีมชาเขียวมัทฉะนะฮะ นี่คุณแม่บอกว่าของหวานนี่เป็นชาเขียวแบบชาเขียวจริงๆ บอกว่าคุณแม่ถ่ายลงถ่ายลงช่องได้ไหมแม่บอกไม่ได้นะ ไม่อนุญาต เพราะว่ากฎหมาย พี ดี พี เอ ต้องขออนุญาตก่อน ไม่ยินยอมนะครับ แต่ว่าพอคุณแม่เริ่มทานไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็ดูนะครับ นี่เอามาโชว์กันด้วย <laughs> เอาไอศครีมมาโชว์กันได้อย่างเงี้ยดังนั้นเลย โอเค อร่อยนะครับ โดนใจ แล้วก็มีบิงชูนะครับ ปกติที่อื่นเขาจะใช้นมข้นนะ ที่นี่เขาจะใช้นมแบบ เอ่อนมแบบจางๆอ่ะไม่ไม่มั่นใจมันคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีความหวาน แต่ว่าพอเทลงไปเดี๋ยวเห็นไหมมันจะแบบลื่นปลื้ดเลย มันจะไม่ข้นๆนะครับ แล้วน้องนุ่นก็ทานนะครับ ชิมใช้ได้ มีความหวานครับ แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างละเอียดนะครับ ประกอบกับชีสเขามีชีสเล็ก ๆ ด้วยเนาะ เออ แต่ว่าชีสเขาจะมีกลิ่นที่เฉพาะตัวพอสมควร ไม่เหมือนชีสร้านทั่วไปที่ร้านร้านทั่วไปชีสเขาจะแบบเค็มๆหวานๆหอมๆใช่ไหมอันนี้จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ ก็ลองสั่งทานกันได้นะสตรอเบอรี่บิงชูนะครับผม และพี่จิ๊บก็ทานบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะไปทานที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันนะทุกคน บ๊ายบาย